เออครับผมไอ้น้องครับ มากินครับวันนี้โอ้โหก้อยกุ้งสุดยอดเลยครับวันนี้อาหารเช้ามื้อนี้ครับก้อยกุ้งเต้นแซ่บๆเลยกุ้ง กุ้งอย่างกุ้งหมอลำซิ่งกุ้งฝอยหมอลำซิ่ง
กุ้งกุ้งกุ้งลำซิ่ง
นะครับ เออไม่รู้ครับนี่มีทั้งเมนูทุกเมนูซุกเมนูดิบเลยครับนี่พี่น้อง คักขนาดครับผักเข้ามาเต็มโต๊ะคือเก่าครับหมดเดี๋ยวยังไตอยู่สดบ่สดแต่ที่เบิ่ง มีปลาคอพร้อมนะครับ มะเขือพริกสดโรยหน้าโอ้ยคักขนาดเลย มาพี่น้องมา โอเคครับลุยกันเลยครับกิน ครับผม อ่า คักขนาดพี่น้องเอ้ย ครับครับมามาครับมาเชิญทุกคนเด้อ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับ เอฟ ซี คักขนาด กินครับกิน เดี๋ยวลองตัวซุปก่อนนะครับแล้วพี่น้องนะ ลองตัวซุปก่อน มันมีทั้งซุปทั้งดิบเด้ นะครับมีพริกความ อือหือ บ่บอกบ่หูเลยว่าบอกพริกมันเผ็ดนะครับ ครับ
เอาเขายังไหม
อืม บ่บอกบ่หูเลยว่ามันเผ็ด ผมนึกว่ามันหวานบ่แม่นครับ ข้าวเหนียวพี่น้องเลยนะโอ้ยร้อนๆผมมีไอ้ไส้มากินนะครับเนี่ยท่านผู้ซอยเพิ่น
ครับผม
ครับ ผู้ซอยบ่ได้เด้เฮามันทีมงานแข็งแกร่งครับผม อืม ใบยังก่อนใบยังก่อนผักชีล้อม
ชีผักชีล้อมค่ะ
ผักชีล้อมบ่ รสชาติเป็นไง มันคล้ายๆใบบักตูมซาอุเนี่ยกินราคาเดียวกันเนาะ ผมน่ะถามกินอยู่แถวบ้านไม่เคยเห็น อือหือ อ่านแม่งคือบ่มากินพี่ล่ะ กินด้วยกันเห็นไหม บ่ บอกมากินแล้ว
มากินกัน
อืม เอา
ทางนี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งในฝั่งใน
ไม่ไม่ดีละ สองงานครับพี่น้องยังไม่เศร้า จักนะ
ฮะ
ยังยังยัง
ยัง
อ่ะ
ลืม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 
เว้ยคือมาแต่เจ้าของมันบัดนี้
บอกเป็นยังบอกยัง
อยู่
โอ้ปลาเห็นรสชาติดี
อืม
อืม โอ้ลืมใบมะกรูดซะอูพี่น้อง ลองมาจักใบเนาะ ตัวกินดิบเลยไหมคุณ
เอาเลยครับ
บอกอันนั้นเดี๋ยวตัวซุกกันหลาน
บอก สับๆคุณเลยครับ
นะตัวซุกนะ นี่ดิ ทำมาแล้วไปขึ้นลำมั้ย ข้ากันนะ สู้มาไกลๆน้ำปะ เออผมยังผมตุ๋ยตากล้องตากล้อง
ตวงตวง
<laughs> ตากล้อง อืม กินมือมันจะตลบพี่น้อง อ่ะเนี่ย ตัวนี้มันห่อนก็เลยขอใส่ใส่บวงนิดนึงนะ ซุปครับ ครับ เพื่อคนป้า นี่ครับไอ้น้องครับกระโดนครับ ยอดกระโดนท่ามหรือกระโดนน้ำแห้งคักครับนี่ เขาก็น้ำลำโอ้โหกับกุ้งเต้นนะผุนเป็นจีเบิดนะ นี่ครับไอ้น้องครับเรียบร้อยครับ อี เอ็ม เอ เลยครับแซ่บบ่แซ่บมาเบิ้งนี่ครับพี่น้อง เบิ้งติ๊บเขาผมโลด <laughs> เรียบร้อยครับกินสองคนเขาติ๊บหนึ่งบ่ได้ติ๊บหน่อยไปได้เลยครับนี่เบิดนะครับ แซ่บครับ สุดยอดสุดยอดครับไอ้น้องครับโอ้อิ่มครับครับ อิ่มคักแล้วบัดนี้ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่รับชมรับฟังนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ wangkham family เด้อครับเด้อ แซ่บครับแซ่บหลายๆแซ่บหลายๆ